เวิร์กช็อปตัวอักษรสีทอง ก่อนอื่นก็ให้คุณไปที่คำสั่งไฟล์ เลือก New เพื่อสร้างภาพใหม่ขนาด 450 x 200 พิกเซล คลิกโอเคค่ะ จากนั้นก็คลิกเลือกเครื่องมือ Horizontal Type Tool เลือกชนิดของตัวอักษรเป็นแบบ Book Antiquar ปรับขนาดเป็น 150 พิกเซล และเลือกสีตัวอักษรเป็นสีดำ พิมพ์ข้อความลงไปค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้คุณกด Enter ตรงแป้นตัวเลขเพื่อเป็นการยืนยันข้อความที่พิมพ์ และเลือกจัดตำแหน่งของตัวอักษรตามต้องการค่ะ จากนั้นก็ให้คุณคลิกที่ปุ่ม Add a Layer Style ที่ด้านล่างของ Palette Layer เลือก Color Overlay และเลือกปรับค่าสีเป็นดังนี้ค่ะ ปรับค่าเป็น FFFF66 ค่ะ คลิกโอเค จากนั้นก็ให้คุณคลิกเลือก Bevel and Emboss ปรับค่าไซส์เป็น 12 และปรับ Altitude เป็น 55 ค่ะ ที่ Gloss Contour นั้น ก็ให้คุณเลือก Load Contour ค่ะ ก็จะปรากฏ Dialog Box โหลดขึ้นมาให้คุณเปิดไฟล์ Contour จากนั้นก็เลือก Contour เป็นแบบ Valley Low ค่ะ ให้คุณทำเครื่องหมายหน้า Anti-Alias และที่ Highlight Mode นั้นให้เลือกเป็นแบบ Multiply จากนั้นก็มาปรับค่าสีค่ะ โดยเลือกเป็น FF DE 00ค่ะ คลิกโอเคค่ะ จากนั้นก็ปรับค่า opacity ให้เป็น 70% และที่ Shadow Mode นั้นก็เลือกเป็นแบบ Multiply เช่นกัน ปรับ opacity ให้เป็น 90% ค่ะ และให้คุณทำเครื่องหมายหน้า Contour ค่ะ ปรับค่า Range ให้เป็น 35% ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้คลิกโอเค เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ตัวอักษรสีทอง และคุณอาจเติมสีดำให้กับ Layer Background เพื่อจะได้มองเห็นตัวอักษรเด่นชัดมากขึ้น ก็ให้คุณคลิกเลือกที่ Layer Background ค่ะ จากนั้นก็กำหนดสี Foreground ให้เป็นสีดำ และเลือกกด Alternate และ Backspace ค่ะ เราก็จะได้ตัวอักษรสีทองที่ดูเด่นชัดและดูสวยงามมากขึ้นค่ะ